ดีน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่จะมาเป็นมัคคุเทศก์เพื่อแนะนำองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ องค์พระปฐมเจดีย์นี้ก็สร้างอยู่ในวัดพระปฐมเจดีย์ซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกพิเศษนะคะ แล้วก็ชนิดราชวรมหาวิหารนะคะ องค์พระปฐมเจดีย์นี้เป็นที่สักการะประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุนะคะ แล้วก็ ที่น้องๆเห็นนี่ก็คือพระร่วงโรจนฤทธิ์นะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาตินะคะ ห้ามพยาธิก็คือห้ามโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แล้วก็ จะตั้งอยู่ทางวิหารทางทิศเหนือนะคะ แล้วก็องค์พระปฐมเจดีย์นี้ก็จะสร้างในรูปแบบ 3 รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือจะเป็นรูปแบบบาทคว่ำนะคะ แล้วก็รูปแบบที่ 2 ก็จะเป็นรูปแบบทรงปาง รูปแบบที่ 3 ก็จะเป็นรูปแบบทรงระฆังคว่ำก็คือทรงปัจจุบันนี้ แล้วก็จะมีภายในก็จะมีวิหารทั้ง 4 ทิศนะคะ จะมีกำแพงแก้วอยู่ 2 ชั้น แล้วก็ วิหารด้านทิศตะวันออกก็จะเป็นวิหารหลวงและอุโบสถก็จะประดิษฐานพระวีรันตราย ซึ่งเป็นพระประจำวันพฤหัสนะคะ ถ้าน้องเกิดวันพฤหัสน้องก็จะไปนมัสการพระพุทธรูปปางนี้ได้นะคะ
ขอเชิญร่วมงานเทศกาลนมัสการโค้ง
ส่วน ทิศใต้นะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปศิลาขาว พระพุทธรูปศิลาขาวนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปที่นั่งห้อยพระบาทประทับอยู่บนฐานบัวนะคะ แล้วก็ทางทิศตะวันตก น้องๆก็จะไปทางที่พระนอนนะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางสายญาติ ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางปรินิพพานนะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปปาง ประจำวันอังคารนะคะ พี่ก็อยากให้น้องๆนะคะ ไปสักการะบูชานะคะพระพุทธรูปปางต่างๆนะคะ
ต่อจากนี้ไป
ค่ะแล้ววันนี้นะคะ พี่ก็อยาก
ท่านจะได้รับฟังปาฐกถาธรรมเรื่อง
ขอบคุณน้องๆนะคะที่มางานของพี่นะคะ
พรพระร่วง แก้ไข